สวัสดีครับผมเก่งมารู้ครับและในคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคในการฟาร์มเงินมาฝากทุกท่านนะครับบอกเลยว่าอย่างต่ำวันละ 1M บวกบวกครับ และสายฟรีก็ทำได้นะไม่ยากเลยครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับแนะนำร้านนี้เลย Easy Card ครับจำหน่ายบัตรเติมเกมราคาถูกโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนนะครับเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับอันที่แบบว่าได้เงินเยอะๆนะซึ่งแน่นอนว่าอันที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยมันก็คือ dungeon เจ้าวังมังกรนั่นเองนะครับ เพราะว่า dungeon นี้เนี่ยเมื่อเราเลเวล100แล้วปุ๊บเราเคลียร์ dungeon นี้เสร็จเราจะได้ทันที 250,000 ทองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูที่เงินด้านขวาบนผมนะตอนนี้ผมมี 1,780,000 นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนหลังเนี่ยผมจะมีเงินเท่าไหร่ครับซึ่ง dungeon นี้เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวจบแล้วครับ เราเข้าได้วันหนึ่ง 250,000 ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน เรียบร้อยครับตายอย่างไวนะ ได้มาแล้วครับ9วิเท่านั้น 250,000 ครับผมทีนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพชร รีได้อีกนะครับถ้าเป็นเพชรฟ้าก็รีได้1ครั้งถ้าเป็นเพชรแดงก็รีได้อีก3ครั้งนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าสายฟรีอ่ะเพชรแดงหาได้ครับ แล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่นเยอะนะผมว่ามันถึงเนี่ยเราสามารถกดใช้เพชรแดงได้เลยนะครับรีอีก3รอบก็จะได้ทั้งหมด1ล้านเลยนะแค่เฉพาะดันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันครับแบบเอาให้ครบโควต้าเลย เรียบร้อยอีก 250,000 กดอีกทีครับผมไป เรียบร้อยได้มาอีก 250,000 ครับรอบสุดท้ายครับกดเข้าไปเลย โอเคครบเรียบร้อย นะก็ได้อีก 250,000 ครับ อันนี้คือครบเรียบร้อยแล้วสำหรับสายฟรีก็จะทำได้แค่นี้ครับคือลงได้แค่4รอบเท่านั้นดูที่เงินผมนะเห็นไหมได้มาแล้ว 1M แบบเหนาะๆนะครับอันนี้ยังไม่รวมอย่างอื่นด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันเปลืองเพชรนะครับ ฟังผมก่อน นี่เลยครับตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่ครับก็คือกิจกรรม dungeon เจ้าวังมังกรซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆผ่าน dungeon เจ้าวังมังกรปุ๊บ1ครั้งได้ทันที 50,000 นี่ครับไล่ไปเรื่อยๆเลย3ครั้ง100,000แล้วนะ5ครั้งก็ได้ยัน กันตายครับผมแต่ไม่ค่อยสำคัญนี่ครับ7ครั้งได้100,000 10ครั้ง300เพชร15ครั้ง 200,000 แล้วดูไปเรื่อยๆครับ 20 ครั้ง 300,000 25 ครั้งอีก500เพชรแดง แล้วก็สุดท้ายที่ 30 ครั้งได้อีก 500,000 ครับ ถือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาทำช่วงนี้เนี่ยมันจะยิ่งคุ้มเลยครับ เหมือนคุ้มคูณ2เนี่ย กิจกรรมนี้มันจะมีถึงวันที่ 26 นี้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำหลังจากนี้มันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ ทีนี้ผมจะมาลองคำนวณให้ดูว่า ถ้าตีเป็นระยะเวลากิจกรรมก็คือนับ 12 ถึง 26 เลยนะ ก็ 15 วัน ถ้าเพื่อนๆไม่กดเพชรแดงเนี่ย แน่นอนว่า เต็มที่ก็ได้แค่ 200,000 ครับ คือได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะ อันนี้คือสำหรับไม่กดเลย แต่ว่ากิจกรรมนี้มันสูงสุดที่ 30 เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่างน้อยควรจะกดวันละ1ครั้งครับผม ไอเพชรแดงนะ ควรจะกดอย่างน้อยวันละ1ครั้ง เพื่อที่มันจะได้ 30 ครั้งพอดีนะ แต่นี้ก็แล้วแต่ใครจะกดมากกดน้อยนะครับ แต่ผมแนะนำอย่างน้อยวันละครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าวันแรกๆเราไม่ได้กดแล้ว เราอาจจะต้องมากดวันหลังๆเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมมองว่ามันคุ้มนะ คุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดเพชรแดงปุ๊บวันหนึ่งก็แค่ 900 เพชร แต่ว่าเราก็ได้ทองได้เพชรแดงกลับมาจากกิจกรรมนี้ด้วยครับ แล้วก็คุ้ม2ต่อก็คือกิจกรรมยินดีปรีดาเลยนะครับ แค่เพื่อนๆกดใช้รูบี้เพื่อรี dungeon เจ้าวังมังกรเนี่ย อันนี้ไม่จำเป็นต้อง dungeon นี้นะครับ ที่ผมแนะนำอีกก็จะมี dungeon ประจำวันที่เป็นในส่วนของ นี่นะ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แต่ถ้าให้แบบคุ้มที่สุดผมมองว่าวันเสาร์คุ้มสุดครับ เนี่ยหินอัปเกรดเครื่องประดับ ถ้าเพื่อนๆเวล110แล้วจะได้วันละ4อันเนี้ยถ้าเป็นผมผมจะรีเพชรแดงเนี่ยครบเลยครับ ให้ครบโควต้าเลยคือมันคุ้มมากครับสำหรับอันนี้มันก็จะนับยอดที่เราใช้รูบี้ไปอีกนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยอันที่ดีผมมองว่าก็จะเป็นตัวนี้ครับ หินอินทรีเนี่ย อันนี้ผมได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้นกอินทรีตัวเนี้ยมา1ตัวเลยนะ ถือว่าดีมากครับ เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันดีสุดแล้วในบรรดาสัตว์อัญเชิญทุกตัวนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือนี่ครับ หินเสือดาวขาว ใช้ครบ 10,000 รูบี้นะครับ ได้ไปเลย1ตัว อันนี้เดี๋ยวผมก็ใกล้ครบแล้วแหละ พอเพื่อนๆได้ครบปุ๊บก็จะได้ตัวเสือดาวขาวทันทีเลย1ตัวนะครับผม ดีมากๆ แล้วตัวนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลย ให้ stat สูงสุดแล้วในบรรดาพาหนะนะครับผม มาดูส่วนต่อไปกันดีกว่าว่าเราจะหาทองได้จากที่ไหนกันอีกครับ ให้มาที่ร้านค้าครับ ผมมองว่าอันเนี้ยคุ้มมากครับ 500 เพชรแดง ให้เราทันที 500,000 ทองครับ คุ้มมาก เพราะอะไรรู้ไหม ไอ้ดันเจ้าวังมังกรอ่ะ ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่นับฟรีครั้งแรกนะแล้วเรานับแต่ที่เรากดเพชรแดงนะครับ 500,000 จะตีเป็น600เพชรแดงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดดันเนี่ยมันจะแพงกว่า100รูบี้ถ้าเรามาซื้ออันนี้จะคุ้มกว่าครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้รีบใช้เงินจนเกินไปนะครับก็รอ refresh ไอ้ร้านค้าแบบนั้นเนี่ยรอมัน refresh ครับอันเนี้ยคุ้มมากครับ หรือถ้าเกิดว่า dungeon นี้เนี่ยเพื่อนๆรีไปจน quest อันเนี้ยมันครบ30แล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องรีแล้วเพราะมันก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครขาดทองก็รีได้นะครับผม อันนี้ผมก็จะซื้อเลยนะครับผมนี่ซื้อเลยมี3.2 ล้านแล้วครับ ใช้ไปทั้งหมดตอนนี้นะ 1,400 เพชรแดงครับ นะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมก็คงจะไม่ได้ใช้แบบนี้ทุกวันนะ แล้วก็ที่เราจะได้เยอะๆอีกก็คือมาจากการฟาร์มนั่นเองนะครับ เวลาเราฟาร์มปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้พวกเศษหินอะไรพวกนี้มาใช่ไหมหินอัพอันนี้เอาไปอัพครับที่เราจะมาทำเงินได้ก็คือพวกยา HP ยา mana พวกนี้ครับ เนี่ยอย่างยา HP เนี่ยผมเยอะมากเลย ผมขายเลยครับอันนี้ก็ได้มา100,000แล้วขายไปครับก็ เงินก็จะเด้งขึ้นมาแต่ยา mana ผมจะเก็บไว้นะครับผมจะเอาไว้ใช้ skill นะแล้วก็เราก็จะได้อันนี้มาอีกนะครับมะพร้าวเนี่ยตอนนี้มันก็มีกิจกรรมอยู่ครับ นี่เลยให้เข้ามาที่ร้านค้ากิจกรรมนะ มะพร้าว ซึ่งตอนเนี้ยเขาปรับ rate drop ของมะพร้าวขึ้นมานะครับผมว่ากว่าจะถึง26อ่ะ มีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถทำได้ครบทุกอันแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะเพราะมันเพิ่งปรับ rate drop มาวันนี้วันแรกนะครับไว้ท้ายๆผมจะมาเล่าอันนี้ให้ฟังครับว่าซื้ออันไหนคุ้มนะถ้าเราได้ไม่ครบทุกอันจริงๆนะครับแต่ที่ผมมองว่าคุ้มแน่นอนก็คือทองเนี่ยเห็นไหมครับ10มะพร้าว เราจะได้ 100,000 ทองเลยนะครับ และเราซื้อได้แค่5ครั้งเท่านั้นผมมองว่าคุ้มมากๆผมซื้อเลย เรียบร้อยครบครับ มันใช้แค่10เองคุ้มมากนะแล้วก็สำหรับใครที่มะพร้าวเหลือคือแลกพวกนี้หมดแล้วนะครับเราก็ยังมาแลกทองตรงนี้ได้อีกนะใช้1มะพร้าวได้ 1,000 ทองนะถือว่า ไม่เยอะเท่าอันนี้แต่ก็โอเคนะครับผม แล้วก็เวลาบอทเนี่ยถ้าอยากจะให้ได้เงินเยอะๆนะครับอันนี้ขอพูดถึงสายเติมแวะนิดนึงนะถ้ามียันโยกังนะครับ มันจะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก 20% นะ อันนี้ถือว่าดีมากๆ แต่สายฟรีบางทีเขาก็มีแจกฟรีนะแต่ว่าอาจจะน้อยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสายเติมก็มาฟาร์มในนี้ครับ พวกมิติทองคำเนี่ยใช้กุญแจครับ เนี่ยก็จะใช้กุญแจอันนี้นะ ซึ่งมันจะ drop ได้ดีกว่าข้างนอกเนี่ย 1.5 เท่าเลย และเงินเราจะได้เยอะมากนะ จากการพวกขายเศษต่างๆนะครับ ขายยาต่างๆเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับผมทุกท่าน นี่ก็เป็นเทคนิคในการหาเงินนะครับ บอกเลยว่าถ้ารีบหาเงินนะ เทคนิคนี้ช่วยท่านได้ครับ สายฟรีทำได้แน่นอน แต่อาจจะทำได้ไม่บ่อยแค่นั้นเองนะครับ มาสรุปกันครับ วันนี้ผมทำเงินได้ทั้งหมดนี่เลย ตอนนี้ผมมี3.8 ล้านนะ ตอนแรกผมมี 1.7 ล้าน เท่ากับว่าวันนี้ผมทำได้2,100,000ทองเลยนะครับ แต่ว่าที่ทำได้วันนี้เนี่ย คือกดเพชรแดงไปซะเยอะนะ แต่ถ้าจะทำ2 ล้านอย่างนี้ทุกวันเนี่ยอาจจะไม่ได้นะ อาจจะได้แค่บางวันนะครับ ก็ลองพยายามชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเราขาดทองเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ก็สามารถทำวิธีนี้ได้ครับในการเร่งหาทองนั่นเอง แต่ถ้าขาดไม่เยอะก็ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนี้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม